นะครับ ก็มานั่งคิดนอนคิดว่าจะทำยังไง เงินจะเข้าวัดผมก็ให้ กรรมการกรรมการวัดซึ่งเป็นกรรมการรุ่นน้องผมครับ ก็ชื่อเปียกแต่ตอนนี้ล่วงลับดับขันไปแล้วนะหมดอายุขัยแล้วไปบอกอาจารย์ไทยนี่มีโฉนดที่ดินของวัดไหมเอามาให้หมดก็บอกว่า พี่กรแก้วจะทำไงจะขายที่ดิน นะฮะขายที่ดินให้กับวัดธัญญาราม นะฮะกรรมการคนนี้ก็ไปโฉนดมาผมก็ประกาศไปเลยครับที่ดิน วัดธัญญารามตารางวาลาที่ชื่อเปียกรุ่นน้องผมบาทก็ไปซื้อมานะครับยังต่ำยี่สิบ ยี่สิบตารางวายี่สิบบาท บางคนซื้อห้าร้อยตารางวา บางคนซื้อพันตารางวาครับโอ้โหเรียกว่าเขียนโฉนดแทบจะไม่ทันเลย ขายไปขายมานะโฉนดที่ดินที่เอามาจากอาจารย์ไทย นะเจ้าวาดวัดธัญญารามเมื่อก่อนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะครับโฉนดที่ดินหมดผมบอกเฮ้ยเนี่ย ไปถามอาจารย์ไทยสิ โฉนดหมดแล้วมีไหมไปเอามาเร็วคนกำลังมาซื้อที่ดิน นะกรรมการที่จิตเวียกรุ่นน้องผมสนิทกันก็ไปถามอาจารย์อาจารย์ไทยบอกอาจารย์โฉนดที่ดินหมดแล้วนะ เฮ้ย มันขายยังไงวะเนี่ยโฉนดที่ดินหมด นะฮะเฮ้ยมันขายยังไงไม่มีนะ ไม่มีโฆษกที่ไหนที่เคยปฏิวัติธัญญารามขายที่ดินมีผมที่ เอ่อพี่กรแก้วมีก็มีแต่ไอ้บัตร ไอ้บัตรรถอ่ะบัตรที่เขามาจอดรถนั่นแหละเหรอเฮ้ยเอามาเอามาเอาบัตรนั่นแหละครับ เออที่คนทำไปจอดรถนะฮะ อ่าเอามาเป็นโฉนดที่ดินโอ้โหอย่าไปบอกใคร ได้เงินมาคราวนั้นไม่รู้เท่าไหร่คือคือที่พูดนี่อันนี้เป็นเรื่องจริง นะฮะโฆษกนี่โกหกไม่ได้ โฆษกนี่โกหกตกนรก นะฮะเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ บุญเป็นของท่านครับท่านไม่ว่าไปงานไหนก็แล้วแต่ให้ท่านลงชื่อ นะฮะก้องฟ้าเทวดาเบื้องบนเขาจะได้รับรู้ แม้แต่ หลวงพ่อคุ้ม หลวงพ่อประทานพร นะครับพระปฏิมากร นะฮะทั้งสิ้นอันนี้นะฮะที่บางคนบอกว่าไม่ต้องประกาศไม่ต้องประกาศนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราไม่ได้ทำผิดคิดร้ายอะไรนะครับ นะเราทำบุญนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลของเรา ใครทำใครก็ได้ไปที่ศาลาใหญ่นะครับนะเทศแรง เป็นที่ถูกอกถูกใจเมื่อปีที่แล้วนะดูเหมือนมากันสองสามปี ปีนี้ก็รับปากว่าจะมานะจะมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เคารพรัก นะฮะ รีบมานะครับนะ มีรอบเดียวนะมีรอบเดียว นะครับ เทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกสิบสามกันมีรอบเดียวนะฮะ นะครับแต่ถ้าท่านพลาด เทศมหาชาติ มานี้แล้วก็โอ้โหเสียดายแทน นะฮะ ต้องรออีกปีหน้าสามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยหกสิบหกวัน ที่บอกว่าสามร้อยหกสิบหกวันเพราะว่า เดือนกุมภาเดือนนั้นมียี่สิบเก้าวันก็เท่ากับสามร้อยหกสิบหกวัน นะฮะ เป็นบุญหูเป็นบุญตาเป็นบุญตัวของท่าน ที่ท่านจะได้รับฟัง นะครับเทศมหาชาติ อาจารย์ พระเดชพระคุณทั้งสองรูปนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ อย่าพลาด มาแต่เนิ่นๆนะมาแต่เนิ่นๆครับ มาอีกแล้วแต่ลายมือที่บอกว่าบางอ่างนี่ว่าอ่างตายเลยนะ โอ้โหบอกตรงว่าสวยจริงๆนะไม่ใช่ยกยอปอปั้นคนเขียนนะ เรื่องจริงครับ อย่างนี้เขียนได้ที่หน้าอ่างครับอ่างจนตีหนึ่งตีสองยังได้เลย นะครับ นี่ก็เป็นรายนาม ของผู้ที่ซื้อที่ดินถวายวัด น้อมรับศรัทธาจากครอบครัวหนูลิ้นจี่ ท่านเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ วันนี้มีเทศมหาชาติ พระเวสสันดรชาดก สิบสามกัน นะฮะ
ไปไหน